สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในงาน Motor Expo 2023 ครั้งที่ 40 ซึ่งวันที่ผมมาจะเป็นวันของรอบสื่อนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะครับ ว่าในตัวงานนี้จะมีรถใหม่คันไหนที่น่าสนใจ หรือเป็นไฮไลท์ของงานในครั้งนี้กันบ้างครับ เริ่มต้นที่บูธของ Tesla นะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมงาน และแน่นอนครับ คันที่อยู่ตรงหน้านี้ก็คือ Tesla Model 3 ซึ่งเป็นรุ่นเปลี่ยนโฉมนั่นเองครับ โดยที่ขุมพลังคร่าวๆ ก็จะมีพละกำลังอยู่ที่ 283 แรงม้าในรุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง และ 493 แรงม้าในรุ่น Long Range และมีแรงบิดสูงสุด 420 นิวตันเมตรในรุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง และ 493 นิวตันเมตรในรุ่น Long Range ส่วนราคารุ่นขับเคลื่อนล้อหลังจะอยู่ที่ 1,599,000 บาท ส่วนรุ่น Long Range นั้นราคาจะอยู่ที่ 1,899,000 บาทครับ ยังไงก็ลองเข้ามารับชมกันได้นะครับ เป็นรถ EV คันหนึ่งที่น่าจับจองเป็นเจ้าของมากๆเลยครับ มาดูที่บูธของ BYD กันบ้างนะครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือ byd seal คันนี้ ซึ่งเพิ่งเปิดตัวและทำตลาดไปเมื่อเร็วๆนี้นี่เองครับ โดยที่ขุมพลังของ byd seal คันนี้ก็จะเป็น 204 แรงม้าในรุ่น Dynamic 313 แรงม้าในรุ่น Premium และ 530 แรงม้าในรุ่น Performance ครับ โดยที่ byd seal คันนี้ก็จะมีราคาอยู่ทั้งหมด 3 รุ่นย่อยนะครับ คือรุ่น Dynamic 1,325,000 บาท รุ่น Premium 1,449,000 บาท และรุ่น Performance 1,599,000 บาทครับ ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาลองนั่งกันดูนะครับ รูปลักษณ์สปอร์ตโฉบเฉี่ยวน่าใช้มากๆทีเดียวครับ ส่วนข้างๆก็จะเป็น BYD Dolphin นะครับ ซึ่งเปิดตัวมาก่อน byd Seal ได้ไม่นาน โดยขุมพลังของ BYD Dolphin คันนี้ก็จะเป็น 95 แรงม้าในรุ่น Standard และ 204 แรงม้าในรุ่น Extended ครับ และ BYD Dolphin คันนี้ก็จะมีราคาอยู่ที่ 699,999 บาทในรุ่น Standard และ 859,999 บาทในรุ่น Extended ครับ ยังไงก็เข้ามารับชมกันดูนะครับ เรียกได้ว่าเป็นรถ EV อีกคันที่ให้ความคุ้มค่าเป็นอย่างมากทีเดียวครับ ถัดมาก็จะเป็นบูธของ chang an ซึ่งเพิ่งเปิดตัวในประเทศไทยเรานะครับ ซึ่ง chang an นั้นก็ถือว่าเป็นบริษัทแบรนด์รถยนต์ยักษ์ใหญ่ที่ติดอันดับ 4 ของประเทศจีนเลยทีเดียว ซึ่งก็ได้นำร่องเปิดตัวรถ EV จะเป็น Deepal S7 คันนี้ครับ ซึ่งโดยรวมแล้ว Deepal S7 คันนี้นั้นก็มีความน่าใช้งานมากๆ ส่วนบูธที่อยู่ข้างๆ ก็จะเป็นบูธของ aion นะครับ โดยที่ภายในบูธนั้นก็จะมีรถ EV เด่นๆ 3 รุ่นครับ โดยที่รุ่นแรกก็คือ Hyper SSR ซึ่งจะเป็นรถซูเปอร์คาร์ไฟฟ้า 100% มีสมรรถนะสูงระดับ High End ครับ โดยที่ตัวรถนั้นจะผลิตขึ้นจากวัสดุไฟเบอร์คุณภาพสูง 100% ซึ่งจะแข็งแรงกว่าเหล็กทั่วไปถึง 2.5 เท่าครับ ส่วนขุมพลังนั้นก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว และมีแรงม้าถึง 1,225 แรงม้าทีเดียวครับ ส่วนคันที่อยู่ข้างๆ ก็จะเป็น Hyper GT ซึ่งเป็นรถสปอร์ตซีดานไฟฟ้า และมียอดขายที่ถล่มทลายอย่างมากในประเทศจีนครับ โดยที่สามารถทำยอดขายไปได้ถึง 2,000 คันภายในเดือนแรกที่เปิดตัวทีเดียวครับ ส่วนขุมพลังนั้นก็จะให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ 340 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 320 นิวตันเมตร และวิ่งได้ระยะทางสูงสุด 710 กิโลเมตรครับ ส่วนอีกคันก็จะเป็น aionyuanplus 490 Premium ซึ่งเป็นรถ EV ที่สร้างขึ้นเพื่อทำตลาดในประเทศไทยเราโดยเฉพาะครับ โดยที่ตัวรถนั้นสามารถปรับแต่งได้มากถึง 24 รายการเลยทีเดียว อีกทั้งการออกแบบวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ หรือออปชันที่เลือกใช้นั้นก็ยังมีความปราณีตทำให้เกิดประสบการณ์ที่ดีในการขับขี่เป็นอย่างมากครับ ถัดมาก็จะเป็นบูธของ MG นะครับ ซึ่งคันที่น่าจับตามองในบูธก็น่าจะเป็น MG Cyberster คันนี้นะครับ ซึ่งจริงๆ MG Cyberster คันนี้ก็ได้มีการเปิดตัว และเปิดให้จองล่วงหน้ากันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่ยังเป็นรถต้นแบบอยู่ แต่มาครั้งนี้ก็น่าจะเป็นเวอร์ชันที่ใช้จริงๆ และขายในประเทศไทย ซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถเข้ามารับชมกันได้นะครับ ว่ามีความเหมือนหรือแตกต่างกับรถต้นแบบมากน้อยแค่ไหนครับ มาดูที่บูธของ neta กันบ้างนะครับ ซึ่งคันที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นั้นก็จะเป็น neta GT ครับ โดยที่ neta GT นั้นจะมีอยู่ 2 รุ่นย่อยให้เลือกนะครับ ซึ่งรุ่นแรกจะเป็น GT 660 ซึ่งจะเป็นรุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 231 แรงม้าครับ ส่วนอีกรุ่นย่อยก็จะเป็นรุ่น GT 580 ขับเคลื่อน 4 ล้อ ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 462 แรงม้าครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ารุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง จะสามารถวิ่งได้ไกลกว่ารุ่นขับเคลื่อน 4 ล้ออยู่พอสมควรเลยครับ ถัดมาก็จะเป็นบูธของ Toyota นะครับ และคันที่เพิ่งจะเปิดตัวมาไม่นานนี้ นั่นก็คือ Toyota Yaris Cross คันนี้นั่นเองครับ ซึ่งเครื่องยนต์ของ Toyota Yaris Cross คันนี้ก็จะเป็นเบนซิน 1.5 ลิตร ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ 91 แรงม้า และมีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 121 นิวตันเมตรนะครับ และเมื่อเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานรวมกัน ก็จะได้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ 111 แรงม้า ส่วนราคาก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 รุ่นย่อยนะครับ ได้แก่ HEV Smart 789,000 บาท HEV Premium 849,000 บาท และ HEV Luxury 899,000 บาทครับ ซึ่งโดยรวมก็ถือว่าเป็นรถพลังงานไฮบริดที่น่าสนใจมากๆทีเดียวครับ มาดูที่บูธของ Honda กันบ้างนะครับ และแน่นอนครับ คันที่เปิดตัวมาอย่างหมาดๆนั่นก็คือ All New Honda Accord eHEV คันนี้นั่นเองครับ ซึ่งตัวเครื่องยนต์คร่าวๆ ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตร ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ 147 แรงม้า และมีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 182 นิวตันเมตรครับ และเมื่อทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ก็จะได้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ 207 แรงม้าครับ โดยที่ Honda Accord eHEV คันนี้นั้นก็จะมีราคาทั้งหมดอยู่ 3 รุ่นย่อยนะครับ โดยที่รุ่น E ราคาจะอยู่ที่ 1,529,000 บาท รุ่น EL ราคาจะอยู่ที่ 1,669,000 บาท และรุ่น RS ราคาจะอยู่ที่ 1,799,000 บาทครับ ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาลองนั่งกันดูนะครับ น่าใช้มากๆครับ ส่วนอีกคันที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ ก็จะเป็น New Honda City 2023 คันนี้นั่นเองครับ ซึ่งตัวเครื่องยนต์คร่าวๆ ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ 98 แรงม้า และมีแรงบิดอยู่ที่ 127 นิวตันเมตรครับ และเมื่อทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ก็จะได้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ 109 แรงม้าครับ ซึ่ง Honda City eHEV จะมีราคาอยู่ 2 รุ่นย่อยนะครับ ได้แก่รุ่น SV ราคาจะอยู่ที่ 769,000 บาท และรุ่น RS ราคาจะอยู่ที่ 839,000 บาทครับ โดยรวมเป็นรถที่ประหยัดพลังงาน และน่าใช้ในชีวิตประจำวันมากๆครับ ถัดมาก็จะเป็นบูธของ Mazda นะครับ และแน่นอนครับ คันที่อยู่ตรงหน้าก็คือ New Mazda CX-3 2023 ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่กี่เดือนนี้ครับ โดยที่เครื่องยนต์คร่าวๆ ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตร ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ 156 แรงม้า แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 204 นิวตันเมตรครับ ส่วน Mazda CX-3 คันนี้ก็จะมีราคาอยู่ทั้งหมด 4 รุ่นย่อยนะครับ ได้แก่รุ่น Base 770,000 บาท รุ่น Base Plus 830,000 บาท รุ่น Comfort 900,000 บาท และรุ่น Sport Lux 970,000 บาทครับ โดยรวมเป็นรถที่เรียบหรูและน่าใช้มากๆทีเดียวนะครับ ถ้ามีโอกาสก็เข้ามาลองรับชมกันครับ โอเคนะครับ ลักษณะโดยรวมคร่าวๆของตัวงาน Motor Expo 2023 ครั้งที่ 40 ก็จะประมาณนี้นะครับ โดยรอบบุคคลทั่วไปจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 11 ธันวาคมนี้ครับ ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่จะชมรถใหม่ ก็สามารถเลือกวันเข้ามารับชมตามอัธยาศัยได้เลยนะครับ รับรองว่าจะมีรถใหม่ๆให้ชมกันอย่างเต็มอิ่มแน่นอนครับ หรือถ้าหากท่านผู้ชมท่านใด สนใจที่จะจับจองซื้อรถ ก็รับรองได้ว่าจะได้ข้อเสนอดีๆ และมีการลดแลกแจกแถมกันอย่างมากมายเช่นกันครับ ส่วนถ้าหากท่านผู้ชมท่านใด ต้องการที่จะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถที่ท่านชื่นชอบ ก็สามารถเข้ามารับชมรีวิวรถคันโปรดของท่านในช่องนี้ได้ จะก่อนหรือหลังชมงานก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งจะมีลิงก์ใส่ไว้ให้ในตอนท้าย เพื่อที่จะช่วยให้ท่านเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถอีกครั้ง และหวังว่าจะช่วยในการตัดสินใจในการซื้อให้ท่านได้บ้าง ไม่มากก็น้อยครับ ยังไงขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามารับชม และขอให้สนุกและเพลิดเพลินในการชมงาน Motor Expo 2023 ครั้งที่ 40 นี้มากๆเลยนะครับ